สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง มื้อนี้ยายพาว่าสิพาพี่น้องไปหาฟืน มาเห็นบักนาวพี่น้อง โอ้ย สะออนบักนาว บักนาวสุกแล้วจ้า พี่น้องเห็นบ่น้อ เห็นบ่น้อจ้า บักนาวสุกแล้ว พร้อมใช้งานแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ บักนาวสุกแล้ว มาเอาไปบ่ายข้าวเด้อจ้า พี่น้อง มาเอาบักนาวไปบ่ายข้าวเด้อพี่น้องเด้อ บักนาวสุก สุกแล้วจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเอาไปบ่ายข้าวลองเบิ่ง ว่าสิหวานจ่วยจ่วยบ่ มา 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 มาลองจ้ะ มาลอง มาลองเบิ่ง <laughs> ยายพาก็บ่เคยกินเด้พี่น้อง หาพี่น้องเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ หาบ้านใดเคยกิน บ้านใดเคยบ่ายข้าว มาลองเด้อจ้ะเด้อ มาเอาไปลองเบิ่ง มาเอาไปลองเบิ่งจ้ะ ไปบ่ายข้าวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หามันแซ่บ ยายพาก็สิลองเบิ่งอยู่เด้ เคยแต่กินส้มเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยบ่ายข้าวจักเทื่อ ยังว่าข้อยสิลองเบิ่งอยู่ดอก ข้อยสิลองไปบ่ายข้าวลองเบิ่งอยู่ ว่ามันสิแซ่บหวานจ่วยๆ บ่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย